สวัสดีครับ ในวาระที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะครบรอบ 50 ปีของการก่อตั้ง นับเป็นคณะพยาบาลศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย และเป็นคณะในลำดับที่ 4 ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผมในนามของประธานมูลนิธิสายหยุดนิยมวิภาตขอแสดงความชื่นชมต่อวิสัยทัศน์ ที่ยาวไกลของท่านรองศาสตราจารย์ดรสายหยุดนิยมวิภาตผู้ก่อตั้งและเป็นผู้วางรากฐานที่สำคัญให้กับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการผลิตพยาบาลวิชาชีพ พัฒนาผลงานวิจัย นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ และองค์ความรู้ต่างๆ มากมายออกไป รับใช้สังคม ช่วยให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือดีขึ้นตามลำดับ ผมขอขอบคุณท่านคณบดี และผู้บริหารคณะพยาบาลศาสตร์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ตลอดจนคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และศิษย์เก่าทุกๆ คน ที่ได้ร่วมกันทุ่มเท เสียสละ พัฒนาคณะพยาบาลศาสตร์ จนเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียงอย่างมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะยังคงยึดมั่นในปณิธาน และเจตนารมณ์ในการผลิตบัณฑิต พัฒนาองค์ความรู้ออกไปรับใช้สังคมอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดนี้ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกท่านให้ความเคารพนับถือดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญตลอดไปครับ ขอบคุณครับ